มีไส้อะไรบ้างอะ
มีสังขยาชาไทยสังขยาใบเตยสังขยาไข่เค็มช็อกโกแลตนมฮอกไกโด ยำสับ
แวะมาชิมไข่กระทะฮอทดอกขนมปังปิ้งใช่ไส้ทะลักนะครับ เปิดใหม่ ในศูนย์อาหารสวัสดิการทบนะครับ ขนมปังไส้ทะลักก็มีหลายไส้มากเลย วันนี้ลองไข่เค็มเผือกแล้วก็ใบเตยนะครับ ลูกละสิบห้าบาท
เผือกใบเตย
อันนี้เป็นขนมปังปิ้ง ไข่กระทะก็น่ากินนะ วันหลังต้องมาชิมไข่กระทะแล้ว สี่สิบบาท น่ากินมากเลย
ไข่เค็ม เผือกใบเตยครับ เผือกใบเตยไข่เค็ม
ปิ้งใหม่ๆกันเลย
ครับผมไม่ปิ้งใหม่มันจะไม่ค่อยกรอบ
แปลกดีไม่เคยชิมเลยไข่เค็มต้องลอง
ไข่เค็มเพิ่งจะทำฮะทำเมื่อวานไม่ทำเมื่อเช้า มันจะมีเนื้อ
เปิดได้กี่วันแล้วครับ
เปิดได้อาทิตย์ที่แล้วได้สี่วัน
อ๋อ
วันนี้วันที่ห้า
เปิดได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว
อร่อยก็แวะมาทานบ่อยๆได้ มีเบอร์โทรครับ โทรมาสั่ง
อยู่แถวนี้ไม่อยากรอคิวนานก็โทรมาสั่งได้นะครับ ตามเบอร์เลย มากเลยดู ไส้ทะลักล้นเลย สังขยาไข่เค็มเผือก ลองแวะมาชิมได้เลยครับ ที่ศูนย์อาหารสวัสดิการทบสามเสนนะครับผม ดูมันน่ากินมากเลย ไส้ล้นๆเลย ต้องลอง ไข่เค็มแล้ว โอ้ หนักๆเลยนะ แน่นๆกันเลย ย่างใหม่ๆกรอบๆเลย ดูไส้ทะลักล้นเลย โอ้ได้กินมากเลย อืม หวานหวานมันดี ออกแนวเป็นคัสตาร์ดมากกว่าไข่เค็มนะ ประมาณใครนึกไม่ออกก็ประมาณไส้เอแคร์ประมาณประมาณนั้นแหละ นี่เป็นไส้ไข่เค็มเหมือนกัน กรอบๆดี ย่างใหม่ๆ สาวๆกินยากนิดนึง เพราะว่าไส้มันทะลักล้นมากเลย ค่อนข้างจะเปื้อน แต่อร่อยกรอบ บอกครับ กินกับกาแฟเข้ากันดีเลย เหลืออีกสองลูก เก็บไว้ก่อน เผื่อหิว <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมแวะมาชิมนะครับผม อร่อยมากเลย ขนมปังไส้ทะลัก ที่ ศูนย์อาหารสวัสดิการทบ สามเสนครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับผม